อะไรมื้อเช้านี้ยังต่ำกว่านี้มื้อเช้าบ่มีใด
นี่
เออเฮ้ย
มีสิทธิ์อยู่เด้
สมามีหลุนเถอะเว้ยตัดบ่หรือมันหล่มนี่มันหล่มเองบ่โหลมแห้งเติบแล้วซั่นเนาะบรรยากาศเมืองคงสิโดนว่าเขากล่องให้เป็นสีนี้เลยสีให้แบบคิดตัวตืม <laughs> ว่ามันขึมแห้งเขาก็ขึมได้เลยแนมเบิ่งนี่จนบ่เห็นหนดผู้ปกติเห็นสีแนมไปแล้วเห็นผู้แต่ว่านี่บ่เห็นเลยอ๋อเมื่อเช้าเขาออกตลาดได้
ก็คือ ข้อยก็ออกคือกัน
ออกบ่เห็นพอดีโอ้ยเมื่อดอกหยาดเป็นห่วงเฮือนเว้ยหยาดน้ำท่วมเมื่อบ่ได้ใจขึ้นแต่
เก้าโมงครึ่งข้อยปิดร้าน
เออ
เก้าโมงครึ่งเก้าโมงครึ่ง
คนเปิดแปดโมง
จะไม่เปิดแปดโมง
<laughs>
เขาไปตอนประมาณเจ็ดโมงปลายเจ็ดโมงครึ่งนี่แหละ
เออว่าสิบ่ไปเลยนะก็เลยว่าเออไปซะกระเถอะแหละ
มาเห็นแบบว่ามันจะมีลมแห้งหยัง
แหละแล้วก็ขึ้นอยู่บ่น้ำค่ะนี่ก็ธรรมดาเนาะบ่ได้ขึ้นหลาย
นี่ครัวนี่นี่หนังสารวัตรมาให้ลงมาแล้วเนาะ
แม่นบ่ทราบว่าบ้านสอนหรอบ่
บอแบบมันอังเห็นอยู่ตลาดสารวัตรน้ำอัง
อ๋อ
ให้กระแตกตื่น
เออก็ครึ่งหนึงเฮ้ยมื้อเช้านี่บ่ทันฮอดนี่ได้กี่
พอ
มื้อเช้ายังอันนั้นซื่อๆใด
พอว่าเขามาแต่แรกเขาหากับเขามาเดี๋ยวนี้
อะไรมื้อเช้านี่ยังต่ำกว่านี้มื้อเช้าบ่มีใด
นี่
เออเฮ้ย
มีสิทธิ์อยู่เด้
สมามีหลุนเถอะเว้ยเออมันมีหลุนอยู่ใดนี่มีหลุนอยู่ใดข้าวเดียวหนึง
มีหลุดมาเสร็จไอ้ขี้เหือ
ถึกเฮ้ยแล้วก็เบิ่งท้องฟ้าแบบบ่บ่มีวี่แววเลยนะว่าสิอ่าสิเศร้าใครได้ฝนยังห่วยให้นี่
เนาะ
อืม
ตกแต่ตกบ่คือส่งสิเบินบ่หวยพอดี
ใช่แล้วโอ้อยู่บนน้ำแกงขึ้นเลยเด้อ
พออยากมาแลกเอาอีก
ทะเลเขาปล่อยน้ำสามโมงเด้อสมพ่อน้ำมันมาไวเนาะเขาปล่อยเขื่อนเด้พอสามโมง
เรียนสั่งอะไรมันจะมีระเบิด
เรื่องไง
เบิดแค่
บอ
ไปแล้วนี่มาหัวถาม
โอ้อยู่นี่ก็ขึ้นเนาะครัวสันตัวนี้ขึ้นไว้มื้อเช้านี้ยังแนมบ่เห็นน้ำซ้ำนะซองหาก็ยังบ่เห็นมื้อเช้าก็บ่เช้าเด้ข่อยมาโรงเรียนนี่สิบสองโมงออกมาเอาเครื่องหน่อยหนึ่งเนาะเขาจะตัดบ่โอ้น่าจะตัดแหละ ຕັດບໍ່ຫຼືມັນລົ້ມນີ້ ມັນລົ້ມເອງບໍ່ໂອ້ລົ້ມແຮງເຕີບແລ້ວຊັ້ນເນາະ ຕົວນີ້ມັນໜາອັນນັ້ນເນາະก็อยากมาอยู่ได้อค่ะ <laughs> แต่นี่ว่าท่านได้ท่วมดอกอยู่นอกนี่แปลว่าคันว่าน้ำท่วมนี่แม่นออกมาอยู่นอกนี่แหละปาดล้มทับใครแต่บ่ถือคนเนาะกกไม้กกบักใหญ่ยังล้มได้คิดเบิ่งว่าล้มสิส่ำใดเนาะ
เรามาโชว์อ่ะ
อยากฝากอันนั้นฝากโดรนไปเวียงแล้วให้เขาเอาไปต่ออยู่เอ่ออยู่ไทยให้หั้นนะเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งน้ำท่วมเนาะฮอดไสแหละ แต่ว่าต่างแฮงมื้อเช้าตอนตอนเพลๆนี่นะยังบ่ส่ำนี้เดี๋ยวแล้วแล้วสิไปเมียนเฮือนต่อได้นี่พาไปเบิ่งแล้วสิพาไปเมียนเฮือนต่ออีกว่าน้ำห้วย
เออเขาจะสิแตกออกมาหนองเบิ่งน้ำเลย
เออหลายคนเขาก็ออกมาเบิ่งน้ำเบิ่งในใดก็พวกใดเขามีเฮือนอยู่ลุ่มหั้นนะ
อืม
แล้วเขาเอารถขึ้นมาเอาเครื่องขึ้นมาไว้นำเนาะเขาก็มาจอดปลาแคมทางได้ออกมาทางนี้ได้ไปไกลนี่จืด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 ขึ้นใจ
คนมาทางเจ้าสภาพเจ้านะ
ใส่ใส่สุดนุ่งนอนได้ออกมาเลย มีอันเฮือน แล้วก็เก็บเครื่องเก็บของเครื่องก็จนบ่อยากเปลี่ยนสำนักอยู่เฮือนแนวหนามข้าวนุ่งเที่ยวลงมาหลุมเด้จนใส่ส่งส่งตัวนั้นจนแหละ
ถ้าน้องเพิ่นบ่ถ่วงว่าเออห้องก็บ่เห็นนะก็บ่จื้อนะว่าแม่นจ้ะ
ส่งสีขาว เอองามแฮงเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเนาะโอ้รถเขาบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
เราสเป๋าเลยนี่
แม่นบ่
โอ้แม่นบ่แม่น
บ่แม่นป้ายสวรรค์ผลครูบาก็ยังได้อันนั้นเลยท่วมประมาณนั้นแหละเด้อพี่น้องบ่ขอลงไปได้บ่ <laughs> ท่วมทางเขาเนาะทางเขาบ้านนาแพงท่วมแล้ว
โอ้เรามีกล่องไปส่งที่บ้าน
เออเขาจะไปขี่กงเบ้งเขาไปเนาะครูบาลากแล่นเฮ้ยให้ครูบาด้านลากเด็กน้อยไปฮะ
แม่นจะบอก
หันเด้เพิ่นดึงยังอะ <laughs>
แม่นบ่บ่แม่นติ
บ่แม่นบ่
หิวเครื่องเพิ่นจับหาเพิ่นนั่นติ
อ๋อเอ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 อคันตอนน้ำท่วมแห้งแถวนี้ก็ท่วมนี่เนาะท่วมขึ้นทางใหญ่มีท่วมขึ้นทางอยู่นี่เลย
ความ
มันมาโฟกัสแหวนพุ่นเว้ยด้นๆแล้วบ่ได้จับ GoPro จักเป็นแนวใด
เป็นหยังท่าแต่โดนบ่
บ่ถ่ายแต่กล้องแคนนอนนั่น
อืม
ไปเดี๋ยวเราออกไปเบิ่งแถวไสอีกปะจะสิเอารถจะลุยซะบ่พอดีเลยไปค้างงานอยู่หั่น
โอ้
สบายเนาะโค้งเลยเลย
อืมคนไหนข่อยติดใจรถคันนี้
มันหน่อยดี
แม้เขาไปขับกับบ้านแล้วเขาก็เบื่อแล้วนะแต่ว่ามันเผื่อสิถอยเผื่อเสียนะ
แม่นบ่
เออ นี่โค้งปับปับเลย
เออมันหน่อยเนาะมันกระทัดรัดมันส่งตัวได้ดีป้าพี่น้องเบิ่งไหม อืมเขาเจะถ่ายหยัง รถติดบ่
ข่อยนี่ว่ารถในบ้านในนี่เขาออกมาแล้วก็มันเออ
รถบ้านน้าแพงบ่ เออเขาออกมาเด้มันมันเขาออกบ่ได้เขาต้องเอามาป้านอก
เออ
เด้เบิ่งแม่พี่น้องน้ำท่วมเขาเบิ่งแล้วกำลังสิแตกเนาะกำลังสิแตกห่วงเพราะว่าน้ำมาท่วมสองมื้อลงให้ติ รถอยู่เฮือนข่อยคือกันยังเว้าว่าอันนั้นคันน้ำขึ้นซ้ำมันมันอยู่ครัวข่อยครัวสิเอามาเลยสิบ่ปะ
อืม อืม
เพราะว่าปีกายเป็นบ่เที่ยนแล้ว เอาไปจอดปะอยู่เฮือนอันนั้นโอ้ไปถอดแบตเตอรี่อย่างใหญ่เอาถุงยางไปมัดท่อไว้ ว่าซั่นแหละเซ็ตโลด
ก็ แถวนั้นก็ยังถ่วมแต่ว่าถ่วมมันขิงแต่ว่าแม่นแต่ว่า
ท่วมท่วมปานนั้นเฮือนหลังนั้นยังท่วมหมดขิงอีกน้อยหนึงก็ขึ้นจักแล้วนะใครแต่บ่เป็นหยังมันแห้งไป
คันคันฝนตกอีกฝนบ่หยุดหันมันถ่วมแล้วนะคะ
มื้อนั้นบ่เออปีกายนี่หั่นคันอีกมื้อเดียวนึงท่วมใครแต่ว่าบ่ค่อยออกไปหั่นไปออกมื้อน้ำลง
แล้วแบบฝนมันหยุดแต่ว่าน้ำน้ำมันน้ำมันเพื่อสิลงเนาะ
เออ แม่นสองมื้อพุ่นเด้ปีกายท่วมเบิดแล้วหมอหยังนี่ แถวนี้มันท่วมเบิดหมอเห็นแต่ละขัวแล้ว ปีนี้บ่ท่วมไผใครตี้เบิ่งผู้พุ่นน่ะจนห่มผ้าเบิดละ เริ่มมีน้ำยังแน่ละ มื้อนี้ลุงสุกันมาสวนเอารถออกไปไว้ มาไว้แท้ แค่นี้ก็ท่วมเบิด ถ้าน้ำ
ว่าสิไปถีบไกลเหือนบ่
สมมุติว่าน้ำท่วมครัวหั้นนะ กันท่วมฮอดครัวแล้วแล้วก็เอามาโลดปีกายนี่หันจนแบบน้ำมันไปบ่ได้แล้วนะจึงเสียก็ออกเอาออกบ่ได้ เลยบอกกันไปจอดอยู่เดินบ้านสุดท้ายคนโหกันไปจอดเดินบ้านเต็มเลยปีกายนะ
หาตลาดน้ำลงแล้วบ่
ตลาดเฮาเด้เฮ้ยเป็นจั่งใดปีกายนี่บ่ท่วมเลยเนาะ
หา ทอมและทางหน้า
เออ นี่น้ำเนาะ แถวนี้สูงเด้นี่ แปลว่ามันไปขอยขอยอยู่ตลาดเฮาหั่น เรื่องของวัสดุ
คือมัน
ตลาดอีกอันหนึ่งเลยนี่
ต่ำนี่แต่ว่าเราคาทงนิ่งที่ว่าสูงมันก็คือแบบว่าคือเบิ่งคือน้ำสิบ่ท่วม
แม่น
นี่เลยไก่สิเดี๋ยวมาออกกำลังกายนะ
มีฟิตเนสบ่อยู่นี่
อืม
โอ้
เอาสิมีเดินบ้านเด้
อ๋อ เออพอดีเลย แต่ว่ามักมักได้บรรยากาศภูแบบนี้นะ
เนาะ
มันแบบ
แต่ว่า
ช
นอนตุ่มมาโฮมแล้วก็แนมเบิ่ง
ิลๆเออนั่นแหละ เออเริ่มมีน้ำค้างเลยได้ในไหหน้านี่เลย เริ่มมีน้ำแน่แล้ว แต่ว่าก็ยังยังบ่ถึงกับแบบแตกตื่นเนาะ
อืม
ก็คือว่าละมือมือทำอิฐได้นี่ ยังอีกสองมือ และคอยดู ມີນ້ຳນຳແນ່ລະ ແຕ່ອີຕົ້ນເຂົາหน้าเขาเขาเขากำลังได้เพราะว่าน้ำมาท่วมจังซี่
เอาอีกแล้วขายเครื่อง
เนาะ ปีกายนี่เขาจะค้นสัตว์ขึ้นมาเต็มแคมนี่แหละ แม่นเบิดแล้วหนาหน้าไผหนาหน้ามันแล้วเขาก็เอาเอาเป็ดเอาหมูเอาหยังขึ้น
นี่เรือนนี้เรือนนี้ก็คือน้ำเขา
เออไข่เลยแล้วเห็ดเสาบอกสูงๆขึ้นค่ะ เด้หน้าทำน้อยเริ่มน้ำท่วมเลยเว้ย <laughs> ถ้าแถวนี้มันสูง เบื้องนี้สูง เห็นบ่บ่ท่วมซ้ำมีน้ำขังบ่แม่นน้ำท่วมเว้าบ่ถูกคือแบบน้องของผู้ใดเขาเจ้าต่ำๆแน่เนาะปลาไปเบิดเลยโลดแหละคันสมมุติว่าน้ำบ่ท่วมปลาตลาดคือสิหลายอยู่ตลาดหั้นนะฝนตกเดี๋ยวนี้
บ่เห็นมีป่า
โอ้บรรยากาศดีอีหลี
ข่อยมักได้ขี่รถยามฝนจั่งซี้
โอ้
เนาะ
ชิลๆดีเนาะ
ม่วน
ก็บ่ทันได้ท่วมแรงบ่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 หลาย
แต่ว่าเขาสิตื่นแตกตื่นไปหาปลาบ่หรือแตกตื่นเมี้ยนเครื่อง
ปีนี้หั้นร้อยทั้งร้อยแตกตื่นเมียนเครื่องหาป้ายเขาบ่สนเลยแหละเว้าอีหลี เขาสิแตกตื่นเมียนเครื่องย้ายหมูย้ายเป็ดย้ายไก่แล้วคันคือพวกเขามีสัตว์เลี้ยงหลายๆหั้นนะ
เนาะ ธรรมดาฝนตกจั่งซี้เขาก็แตกตื่นไปหา
หาปลาเออปีกายนี่แตกตื่นไปหาปลาหาไปหามามื้ออื่นมาน้ำท่วมเบิด
หาปลาหากบแล้ว ไผก็หิวหม้องหิวหยัง
เอื้อน แท้น้ำท่วมปีกายนี่เขาจะยังยืนกินเบียร์แบบอันนั้นแช่น้ำอยู่หั่นนะเพราะว่าปีนี้ก็สิบ่เห็นเลยแหละบ่มีดอกเอ้านายบ่ไล่น้ำท่วมเว้ยนายบ่ไล่น้ำท่วมมันเลยเนาะเออควายเราเต็มเลยอยู่นี่หกโตวอันนี้แม่นเบิดนายบ่ไล่แถวนี้
เอออีหลี ก็สิไปค้นขึ้นมาเอาดิ
แต่บรรยากาศตอนดีอีหลีเด้อเขากล่องให้งามเล่นน้ำในขวยเต็มเบิดแล้ว
ห้องทางหน้าแฮ่งบ่เห็นผู้เลยแม่นบ่เบื้องนั้น
เนาะ เออปกติมีผู้นะอยู่เบื้องนั้น
อือเราแนมเห็นได้
ซ้ายผู้เดียวกัน
อันนี้เห็นแต่เงาน้อยหนึ่งเลยค่ะนี่ข้างหน้าเรานี่
เออแม่นแม่นพายุ
บ่ย้านมื้ออื่นบ่ได้เปิดร้านดอกอันนี้
แท้คนบ่เปิดได้
เออมันเขาก็บอกอยู่พายุวันที่สิบเก้า
เออ ไปเปิดกับบ่มีไผมาซื้อคนเขาก็ขี้ขลาดออกแต่เฮือนคือกันฝนตกแย่ๆอยู่นี่ใครได้นี่บ่มีลมนี่มื้อเช้าตอนข่อยย่างตอนข่อยเลิกตลาดน่ะลมแฮงแฮงเทิงลมเทิงฝนซื้อเสื้อกันฝนแล้วใส่เอางามเว้ยน้ำอยู่นี่เบื้องนี้มันเบื้องเออบรรยากาศคักเว้ยอ๋อโธ่ น้ำเปียกรถบ่เป็นหยังดอกปลาโทน
โอ๊ย
นี่ก็คือบรรยากาศหรือว่าเหตุการณ์ข่าวๆเนาะของวันที่ สิบแปด พายุมื้อแรก เดี๋ยวมาถาเบิ่งมื้อต่อไปสิเป็นแนวใด ติดตามให้กำลังใจสองของเด้อบ๊ายบาย ไปค้นเครื่องต่อ อันนี้เส้นธงหน้าเนาะตัวเฮามาแลนตรงปีกายน้ำท่วมมาเด้ก็ยังแบบบ่ทันมีน้ำนะ
ตลาด
ธรรมดา
เมืองนี้ทุ่งนางามๆเนาะ
เนาะแหละหน้างามๆเลย
มันเพียงกันนะเนาะ
อ่าเขามาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวงามเนาะเว้าอีหลีเส้นนี่นะคือมันเป็นแลนด์มาร์คของเมืองโขงได้บ่แบบ
ว่าเขาอย่างนี้เขาบ่ฝนตกมีคนย่างหลายๆเลยนี่
ไผ ฮะแหละ
คนย่างออกกำลังกายหลาย
เอาง่ายๆเวลาไผมายามอะนะข้อยอยากพาเขามาเลาะเส้นนี้แบบเขาว่าเมืองโขงมันมีหม้องใดงามแหน่ก็ข้อยก็แนมเห็นแต่หม้องนี้มันงามแหน่แบบวิวมันได้หั้นนะ
อืม ตก ทุ่งนามันก็เพียงเนาะ
หั้นแหละ
ต้นไม้ก็งาม
คันมีโอกาสเนาะปลูกหานแล้วก็เฮ็ดแบบอันนั้นหั้นนะคือสิคัก
อาหารนั่งลิ้นหัดเฮ็ดแบบอันนั้นเด้เฮ็ดแบบยัง
เออ แบบอยู่วังเวียงหยังค่ะมานาแม่บ่เออหั้นแหละ
แบบเออเขาเฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบออกไปให้
นั่นแหละคักใด
บัดนี้มันก็แคมทางอีกเนาะ
แม่นหากแต่ว่าย้านแต่ยามน้ำท่วมหมดเท่านั้นแหละ
เออไปเบิดแล้วเลย
เออ ตูบแห้งน้ำบักแห้งๆอยู่นี่หันเขาย้านริบหลังคาตูบ
อยู่นี่อยู่นี่แห้งอีหลีน่ะ
อืม
จะมันแห้งอย่างนึงเนาะมันบ่มีหยังกันบ่
แต้วมันติทางน้ำมันไหล
เนาะ